ปรบมือให้อีกครั้งนะคะกับคุณตุ้ยเอของเรานั่นเองค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมสูงกว่าเหมือนกันนะเนี่ย
ครับผมสวัสดีนะฮะ
อ่าค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะยินดีต้อนรับคุณตุ้ยอย่างเป็นทางการอีกรอบนะคะกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของบริษัทนะคะอ่าแต่ว่าตอนนี้นะคะเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์คุณตุ้ยสั้นๆละกันมีคำถามอยากจะถามสักสองสามสี่ห้าคำถามนิดนึง
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับผม
<laughs> อ่ะตอนแรกอันนี้ขอคำคำตอนแรกก่อนละกันขอให้คุณตุ้ยนะคะกล่าวต้อนรับนะคะท่านแขกผู้เกียรติที่มาร่วมในวันนี้ก่อนละกันค่ะ
ครับผมก็ถือเป็นโอกาสดีนะฮะแล้วก็เป็นเกียรติของผมด้วยนะฮะที่ได้มาร่วมสร้างสีสันในงานเปิดตัวร้านในวันนี้นะฮะก็ขอขออวยพรก่อนเลยแล้วกันนะฮะถือเป็นโอกาสดีขอให้เฮงๆนะครับขอให้ร่ำรวยนะฮะสินค้าขายก็ได้ต่อต่อไปเยอะๆเยอะๆเลยนะฮะทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งสินค้าในร้านเยอะแยะเต็มไปหมดก็อยากให้มาลองเลือกชมกันดูนะฮะ
ค่ะ ค่ะแน่นอนเลยนะคะกิจการนี้ต้องรุ่งเรืองอย่างแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวสิทักทายกับในส่วนของแฟนคลับที่มาเมื่อกี้เสียงกรี๊ดดังมาก
ฮะ ฮะเมื่อกี้กรี๊ดตั้งแต่ตรงตลาดนะเมื่อกี้ผมเอารถไปจอดตรงนู้น
ถูกโอ้โหก็เมื่อกี้ดิฉันแบบพูดบอกว่าใครเห็นคุณตุ้ยนะคะจับตามองให้รีบๆเข้าไปก่อนเลยค่ะ
ไม่ใช่ผม ผมขับรถไปเหยียบเท้าเขาเมื่อกี้
อ่ะ โอเค
<laughs> บ้าแล้วกรี๊ดกรารกันมารอดูฮะดีใจฮะมามาไกลถึงแถวแถวย่านนี้นะฮะก็
ค่ะ
มาต้อนรับกันขนาดนี้ฮะก็ถ้าได้ยินเสียงผมฮะยังไม่หมดนะฮะเดี๋ยวช่วงคอนเสิร์ตยังมีอีกวันนี้เรามีเกมมีอะไรกันด้วยใช่ไหมตอนท้าย
อ่าตอนนี้ ใช่วันนี้คุณตุ้ยจะอยู่จนถึงเย็นเลยใช่ไหมคะ
จะบ้าหรือไงครับผมอยู่กันเยอะไปนะฮะ
อ่ะแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้แน่นอนนะคะในช่วงเดี๋ยวช่วงท้ายๆงานจะมอบสีสันเพลงเพราะๆให้อีกแน่นอนเลยค่ะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ขอถามคำถามอีกสักนิดนึงช่วงนี้มีผลงานหรือว่าละครหรือว่ารายการต่างๆออกมาบ้างไหมคะ
ครับผมตอนนี้ก็กำลัง on air อยู่เลยครับละครนะฮะนายสุดซ่าข้าสุดแสบครับตอนเย็นนะช่วงเย็นๆนะฮะก็ดูหน้าจันทร์ถึงศุกร์ครับผมแล้วตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่ครับขุนศึกนะฮะก็
อ่า
น่าจะได้ดูประมาณต้นปีหน้าครับ
ต้นปีหน้านะคะอ่าจะถามนิดนึงนะคะเพลงสักครู่ที่ร้องเมื่อสักครู่โอ้ขนลุกมากเลยเพลงอะไรคะ
ขนลุกนี่คือปวดห้องน้ำหรือว่าอะไรฮะ
โอ้โหไม่ใช่ค่ะ
ฮะก็เป็นเพลง
เรียบร้อยแล้ว
เขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นเพลงประจำตัวตั้งแต่ออกมาจากบ้าน เอ เอฟ นะครับผมก็ถือเป็นเพลงตัวเองครั้งแรกที่มีเพลงเป็นของตัวเองครั้งแรกนะฮะอกหักไม่ว่านะฮะซึ่งก็หลังจากนั้นก็จะมีผลงานอีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลใหม่หรือว่าเป็นเพลงละครอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืมค่ะ ค่ะก็อย่าลืมติดตามชมในส่วนของผลงานของตุ้ย เอ เอฟ ได้นะคะ แล้วตอนนี้นะคะได้ข่าวว่าเคยเป็นพรีเซนเตอร์ของทาง Honda ด้วยมอเตอร์ไซค์ Honda
ใช่ครับ
ตอนนั้นนะคะเป็นยังไงบ้างกับการทำงานแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Honda รุ่นไหน
อ๋อตอนนั้นตอนนั้นเพิ่งจะออกมาใหม่ๆเลยฮะซึ่งก็ ตื่นเต้นครับกับการถ่ายหนังโฆษณาฮะแล้วก็ได้ได้ได้สัมผัสกับทีมงาน Honda จริงๆนะฮะซึ่งก็เป็นเป็นเป็นเอ่อ พรีเซนเตอร์อยู่อยู่ปีหนึ่งเต็มๆครับผมก็ได้มีร่วมกิจกรรมกันเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรก็ตามนะตามต่างจังหวัดตามภาคต่างๆก็ยังคอยที่จะได้รับใช้ Honda อยู่เรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นงานมอเตอร์โชว์หรือว่าอะไรต่อมีอะไรตอนนี้ก็ดีใจฮะที่วันนี้ได้มาพันทัวร์กับ Honda อีกแล้วนะฮะครับผม
อ่าแน่นอนเลยนะคะความรู้สึกแบบแบบนี้มาได้มาร่วมงานเปิดตัวฉลองสาขาใหม่ที่บางปะแก้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะต้องแสดงความยินดีกับทางสาขาบางแก้วและค่ะคุณตุ้ยด้วยค่ะแล้วก็
ครับ